จ้ะ หมุนกันต่อเลย น้องแมวเข้ากี่ตัวคูณ 12โอ้ยเลิศ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กันที่เกม Lucky Neko จ้า เป็นเกมน้องแมวนำโชคเนาะ เห็นใครๆเขาก็บอกว่าน้องแมวไม่แจกไม่แจกไหนเรามาดูซิว่าน้องแมวจะแจกเราไหมวันนี้ เราก็นำทุนมา 1,500 นะคะ วันนี้เราก็ไปกันที่เบ็ด10 บาทก่อนเลยจ้า ไปกันเลย หมุนแรกก็คือ ก็ได้เลยก็ได้แบบ ได้อยู่ โอ้ scatter 3 ตัว scatter อีกตัวหนึ่งจะเข้าไหมทุกคนลุ้น scatter เข้าแล้วจ้า นี่หมุน2รอบ scatter เข้าเลย ปังสูตร ไปสิไปต่อจ้า ตอนนี้ยังไม่ได้เนาะ เอ้ย ตอนนี้น้องแมวมา คูณ4จ้า คูณ4ตอนนี้คูณ4ตอนนี้เราก็เหลือกันอยู่6ไม้ แล้วก็ลุ้นกันต่อไป ตอนนี้คูณ6ไปแล้วจ้า เคเข้ามาไปต่อกันเลยยาวๆนะจ๊ะ ตอนนี้ คูณ8ไปเลยจ้า ตอนนี้ เลิศแตกยับเลย 239 เลิศ ทุกคนเลิศมาก ไปกันต่อที่หมุนต่อไปเลย ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ น้องแจก น้องแมวแจกบวก จากตัวคูณมาจ้า ก็คูณ12เลยจ้าตอนนี้ 144 ไปต่อกันที่ไม้ เหลืออีก2ไม้กับคูณ14 เรามาลุ้นกันว่าจะได้แค่ไหนทุกคน คูณ16ไปแล้วจ้าตอนนี้ อุ๊ยเสียดายคิวไม่เข้าแถวแรก แต่ว่าเราก็ได้มาอยู่384นะทุกคน ไปต่อกันเลยจ้า ไม้สุดท้ายไม่ได้ แต่ว่าเราก็ได้มารวมว่า791ก็เลิศอยู่ทุกคน ไปกันต่อ เราได้ทุนมาเพิ่มแล้ว เราก็ต้องเพิ่มแบบ สักหน่อยนะ ไปที่เพิ่มเบ็ดไปเลยก็30ไปเลย สำหรับใครที่สนใจตามเกมก็สามารถตามได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ น้องจะปักหมุดใต้คอมเมนต์ไว้ให้นะทุกคน รับรองว่าแตกยับแน่นอน หมุนฟรี อุ้ยไม่ใช่สิ หมุนออโต้ไปสัก10หมุน ดูซิว่าจะเข้าไหม อุ้ยเสียดายเมื่อกี้ scatter 3ตัว อุ้ย scatter จะเข้าไหมเนี่ยทุกคน ลุ้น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 กันเถอะ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย scatter เข้าแล้วลุ้นตัวที่5ไหมทุกคนลุ้นกันลุ้นกัน เอ้ยเพิ่งหมุนมาหมุน auto 10หมุนแล้วแบบ เพิ่งหมุนไป2ไม้ได้แล้วอู้เลิศ10การหมุนฟรี เลิศเลิศเรามาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่ ไม้แรกยังนิ่งอยู่ไม้แรกมันยังนิ่งอยู่แล้วไม้2มาแล้วจะคูณ6ไปเลย เอาสิเอาสิ แมวเขาปังเนาะ คูณ6ยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ ตอนนี้เราเหลือหมุนฟรีอีก5ไม้ตอนนี้คูณ6ไปแล้วจ้า ยังเงียบอยู่3ไม้3ไม้สุดท้ายเราจะได้กันเท่าไหร่มาดูกันนะคะทุกคน เอ้ยเสียดายไม่ เข้าเสียดายมาก แต่รอบนี้คูณ14จ้าปังปังอุ้ยเสียดายพัดไม่เข้า16คูณ16อุ้ยเลิศเลิศเลิศมากเสียดายสาหร่ายไม่เข้าไม้สุดท้าย แต่เราก็ได้รางวัลรวมมาเท่าไหร่780ทุกคนเป็นยังไงล่ะ ไปต่อจะไปต่ออีก6ไม้หมุนออโต้ของเรา ยังเงียบอยู่โอ้โหเงียบแบบ เงียบมาก เฮ้ยแต่ว่าทุกคนคูณ4แล้วก็ยังมีสิทธิ์ลุ้น free spin อีกทุกคนคิดว่ามันจะเข้าไหม ยังมีสิทธิ์อยู่วายเข้ามาช่วยชีวิตยังมีสิทธิ์ลุ้นต่อจ้า เอ้ย scatter เข้าแล้วทุกคน scatter เข้าแล้วเรามาดูกันว่า scatter รอบเนี้ยมันจะเป็นยังไงบ้างทุกคนเรามาลุ้นกันเลย10การหมุนรอบนี้มันจะได้เท่าไหร่ มันจะ แจกแต่ตัวคูณอย่างที่เขาว่าไหมตอนนี้ก็ได้ไปที่คูณ4แล้วเราเหลืออีก8ไม้นะทุกคน ยังไงโคมแดงเข้ามาคูณ4เลิศ มันดีนะมันดีอยู่มันก็โอเคอยู่แล้วว่ามันโอเคอยู่ เสียดายเข้าหัวสาหร่ายไม่เข้าแถว2 6กูตอนนี้ได้คูณตอนนี้เขาก็แจกตัวคูณไปเนาะตอนนี้เราเหลืออยู่3ไม้กับคูณ12เราจะได้ไหมทุกคนเป็นกำลังใจให้กัน ไปต่อ น้องเงียบเลยน้องแบบ เงียบมาก หลังๆมาเริ่มไม่แจกเลยนะสงสัยแจกถี่เกินไปน้องแมวบอก ไปต่อจะเสียดายซูชิมาก ไปกันต่อที่บิต50เลย เรามันเลือดนักสู้กันอยู่แล้วทุกคน เป็นยังไงล่ะ เสียดายไม่เข้าแถวแรก เฮ้ย scatter จะเข้าไหมดูซิลุ้นลุ้นลุ้นทุกคน scatter เข้านี่ก็คือแบบเฮเลยนะ เข้าเข้าเข้า scatter เข้าเฉยเลย นี่ก็แบบลุ้นคิดว่าจะไม่เข้า ไปกันต่อที่10หมุนฟรีเลยจ้า เป็นยังไง แจกตัวคูณมาก่อน ตอนนี้น้องแจกตัวคูณก่อนแล้วค่อยแจกเงินหรือเปล่า ดูสิ ก็คูณ8ไปเลยจ้า ตอนนี้ น้องแมวก็ตอนนี้เราเหลืออีก6ไม้นะทุกคน ตอนนี้6ไม้กับตัวคูณ10จ้า ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ อ่ะ คูณ12ให้ตัวคูณก่อนหลังๆ เดี๋ยวน้องก็จะแจก นี่ไง คูณ12ได้มา720เป็นไงล่ะ ยังเงียบอยู่ เหลืออีกไม้สุด อีก1ไม้ทุกคน จะสุดท้ายก็ไม่สุดท้ายเนี่ย ไม้สุดท้ายจริงๆ รอบนี้ เจมาเต็มหน้าคูณ16อ้าว ต่ออีก อ้าว คูณ18ได้มาก็ถือว่าได้นะทุกคน เราว่าถือว่าได้ เงินรางวัลรวมก็ 1,600 พอดีเลยเป๊ะ ก็พอได้อยู่นะเราว่า ก็พอโอเคอยู่ ไปต่อกันเลยค่ะทุกคนไปต่อ เจเต็มหน้าคูณ2ด้วย อ่ะ ไปต่อ โอ้โห นึกว่าจะมาต่อนะ ลุ้น ลุ้น เมื่อกี้ลุ้นมาก ไปต่อจากคิวเข้าวายเข้าไปยังไงต่อจ๊ะ วายเข้าดีอ่ะ แต่เสียดายเนาะ เสียดายเลยอ่ะ เมื่อกี้เนี่ย อ่ะ ไปต่อ ไปต่อจ้ะ หมุนกันต่อเลย น้องแมวเข้า กี่ตัวคูณ 12 โอ้ยเลิศอ่ะ แบบดีเลยอ่ะ ตอนนี้เราได้รางวัล super mega 2,500 โอ้ ว้าว โอ้ คูณ4 เอาไปต่อ ไปต่อทุกคน เจเข้าไหม โอ้ย เข้าวาย วาย2ตัวเลยทุกคน โอ้โห ลุ้น scatter จะเข้าไหมรอบนี้ลุ้นกันทุกคน อ๋อ scatter ไม่เข้า เสียดายอ่ะ อีกนิดเดียวเอง อ้าวยังไงยังไง คิวเข้า scatter เข้าเป็นที่เรียบร้อยมาแบบไม่บอกไม่กล่าวกันเลยทุกคนแบบ มันปังอ่ะ scatter เข้าแบบรัวๆเลยแล้วแบบ แจกไม่ได้แจกก้อนโตมากแต่ว่าก็แบบ แจกเรื่อยๆนะจริงๆ มันได้อยู่ทุกคนไปตามอย่าลืมไปตามกันนะช่วงเวลานี้ประมาณเนี้ย4 ทุ่ม ช่วงเวลาประมาณนี้แหละแมวแจกประมาณ4 ทุ่มทุกคนลองดูค่ะลองตามดู ตอนนี้เราก็เหลืออีก3หมุนกับคูณ12ลุ้นกันว่าจะแบบจะแตกไหมอีก2ไม้สุดท้ายตอนนี้ก็ได้ที่14คูณ14ไปแล้วจ้าตอนนี้ ยังไง อ่ะคูณ18กับอีกการหมุนฟรีสุดท้าย ได้ไหมยังไง ก็ได้มาอยู่415เนาะทุกคน ก็วันนี้เราก็เอาทุนมาเข้ามาเพียง 1,500 ตอนนี้ก็ไป 7,000 กว่าแล้วน้องว่ามันน่าจะพอแล้วแหละน้องขอแบบจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ